สำหรับคนไข้ที่มีภาวะของ PCOS หรือว่าถุงน้ำรังไข่หลายใบนะคะ ถามว่าจะมีลูกยากขึ้นกว่าคนปกติไหมคำตอบก็คืออาจจะมียากมากขึ้นกว่าคนทั่วไปค่ะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามีไม่ได้นะคะ หมอดีมจะมาให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับโรคนี้สั้นๆง่ายๆให้ทุกคนฟังกันค่ะสำหรับกลุ่มคนไข้ที่เป็น PCOS นะคะแล้วก็อยากมีลูก หมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาหมอก่อนค่ะ จะได้ดูว่าเราเนี่ยมีภาวะอะไรที่ร่วมด้วยบ้างนะคะ จะได้มีการปรับไลฟ์สไตล์เบื้องต้นก่อนในการที่เราจะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือดูในเรื่องของประจำเดือนกับภาวะไข่ตก ถ้าสมมติว่าในคนที่ไม่มีไข่ตกระยะเวลานานๆ อาจจะต้องใช้ยาเพื่อที่จะกระตุ้นไข่ร่วมด้วยค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นการกระตุ้นไข่เราก็จะแนะนำเป็นการทานยาก่อนนะคะ ร่วมกับการทำอัลตราซาวด์เพื่อตรวจติดตามขนาดไข่ และสุดท้ายเลยก็อาจจะมียาเพื่อที่จะฉีดให้ไข่ตก และให้ทำการบ้านกันเองก็สามารถมีลูกได้ค่ะ หากใช้วิธีทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังไม่สำเร็จเราก็จะมีวิธีที่ step up ขึ้นไปนะคะ ก็คือเป็นการทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อเข้าในโพรงมดลูกค่ะ หากยังไม่สำเร็จแล้วเราถึงจะค่อยพัฒนาต่อไปเป็นการทำ ICSI ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนไข้ที่เป็น PCOS ไม่ได้แปลว่ามีลูกไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจร่างกายของตัวเอง แล้วก็มีการวางแผนที่เหมาะสมเท่านั้นเองค่ะ หากเราไม่แน่ใจว่าเราจะเหมาะกับการรักษาแบบไหน หมอแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีการวางแผนร่วมกันอย่างเหมาะสมค่ะ